สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ วันนี้เราอยู่ภูทับ ภูทับเบิกวันที่เก้านะคะ สิงหานะคะ ตอนนี้เวลาเช้าเช้าเดี๋ยวดูก่อนว่ากี่โมงแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา นี่ค่ะเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีนะคะ โอ้ยแดดส่องเหลี่ยมตาซะแล้ว พี่น้องหมอกสวยๆอันเวิ้งนั่น บ้านเรือนอันขี้เมฆซนดีจังเลย รอบหน้าเราต้องไปเราต้องไปพักแถวนั้น เพราะหมอกจะไปโซนโน้นดีมากนะคะ มันจะน่าจะเป็นช่องลมค่ะพี่น้อง ไปปะทะโซนโน้นดีมากเลย เดี๋ยวรอบหน้าก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพากันไปพักโซนนั่นล่ะ รู้สึกว่ามันจะเป็นร่องเป็นช่อง เพราะเท่าที่สังเกตการมานี่ ไหลไปดีจังค่ะ ขี้ฟ้าขี้หมอกไหลไปดีจัง มืดแล้วบัดนี้เอาเอาเริ่มสว่างแล้ว เริ่มสว่างแล้ว เมื่อกี้นี้แทบไม่เห็นเลยนะคะ ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวมันก็มาใหม่ค่ะ เดี๋ยวขี้ฟ้ามันก็มาใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่เหนือขี้เมฆนะคะ เราอยู่สูงมากๆ สูงกว่าระดับน้ำทะเล เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ สูงกว่าระดับน้ำทะเลหลายปานใดนี่ ภูทับเบิกนะคะ โอ้ยแดดก็ร้อนเด้บัดเนี่ย เริ่มร้อนแล้วเด้ โอ้หลายอารมณ์เนาะ อันหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนเด้บัดนี้แดดแจ่มขนาด แต่ถ้าอยู่ในร่มก็จะเย็นสบายนะคะ อืมพัดมา พัดมาห่วยๆพี่น้อง อืม ดูดูพัดมา ดูขี้เมฆพัด พัดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ภูทับเบิกอ่าสิบสี่องศานะคะ มีเมฆมากนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นบ่จ้ะสิบสี่องศามีเมฆมาก สูงกว่าระดับน้ำทะเล เดี๋ยวดูเช็คดูก่อนนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณหนึ่งเจ็ดหกแปดนะคะทุกคน หนึ่งเจ็ดหกแปดนะคะ เมตรนะคะทำให้ยอดภูทับเบิกสูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะ มีฝนตกตลอดนะคะ เย็นแล้วก็มีฝนตกเรื่อยๆนะคะ ฝุ่น อุ้ยลอยมาดีจัง นิกรอบหน้าเราต้องไปนอนโซนโน้นลูก นู่นน่ะ ที่มันเป็นชะง่อนเขาไปยื่นไปลงไปงั้น มาดีจังเลยฝั่งโน้นอ่ะ นั่นมืดอีกแล้ว เริ่มแบบผ่านอีกแล้วนะคะ เมฆคล้อย ลอยเคลื่อนนะคะ เมฆคล้อยลอยเคลื่อน ผ่านไปดีขนาดพี่น้อง ปื๊ด อัน มองนู่นไหมพี่น้องนู่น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  เมฆเมฆไปดีจังเราจะต้องไปไปสืบไปสอบไปค้นหาก่อนว่าคือรีสอร์ทอะไร เราอยากไปพักโซนโน้น ขี้เมฆมันไหลดีจังไหมไหลผ่านฝั่งโน้นดีจังไหม นู่นน่ะ ฝั่งโน้น มันน่าจะเป็นช่องลมแบบ ไปดีอุ้ยผ่าน ย่วยย่วยย่วยไปแล้วพี่น้องย่วยย่วยไปแล้ว ข้างล่าง นี่ค่ะทุกคน ขาวเปี้ยเลย นะคะ ตรงนั้นค่ะวัด อ่าเริ่มจางแล้วแต่เมื่อกี้มิดไปเลยนะคะ เริ่มเคลื่อนคล้อย ผ่านไปวัดภูทับเบิกนะคะ ไหลงามงามเนาะขี้ฟ้าขี้เมฆ เอาวิวสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ชมวิวสวยๆไปด้วยกันค่ะทุกคน อันนั้นที่เห็น ยอดแหลมๆนั่นก็คือ วัดป่าภูทับเบิกนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตร เอ้ย กว่าเมตรค่ะ ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล พุ้น ส่องเบิ่งข้างล่างพี่น้อง พุ้นน่ะ อันข้างล่าง ฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้ค่ะ อ๋อ ได้ยอดไม้อันดอกหญ้า วิวสวยซะแล้ว เอ้า ตึ๊บ นี่ ได้หนึ่งภาพสวยๆค่ะ นี่ค่ะ กำลังเคลื่อนมาค่ะ กลุ่มใหญ่ๆกำลังลอยเคลื่อนมา กำลังลอยเคลื่อนย้วยๆมานี่ ตอนนี้หล่มเก่าหล่มสักมิดไปหมดแล้วค่ะ มองไม่เห็นแล้วนะคะ ข้างล่าง มองไม่เห็นแล้วค่ะ หล่มเก่าหล่มสักจักอยู่ไส ขี้ฝ้าเต็มเบิด ขี้ฝ้าปกปิดมิดไป ไปเบิดแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่สูงมากๆนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลพันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าเมตรนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ จะเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ภูทับเบิกจะอยู่ตำบลวังบาลนะคะ อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝากค่ะ อันดอกหญ้าก็งามเด้อจังสิ เห็นบ่คะพี่น้อง ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ เฮามาอันเยียวยาฟื้นฟู หลังจากเฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็มารีแลกซ์นะคะ วิวสวยๆนะคะ เอาวิวสวยๆมาฝาก เอฟ ซี มีความสุขทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ